แจ้งข่าวด่วนอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศฟังด่วนเลยค่ะ ล่าสุดประเด็นในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของรัฐมนตรีหลักที่เข้ามาดูแลไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และในส่วนของประธานคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ออกมายืนยันในเรื่องของการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หลังจากที่อายุนะคะนับร้อยเมื่อวานที่ผ่านมาบุกกระทรวงการคลังค่ะ คัดค้านเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งล่าสุดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้พร้อมๆกัน หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ ที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวก็รายงานถึงความคืบหน้า ว่ามีเครือข่ายสลัมสี่ภาคเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการ แล้วก็เครือข่ายรัฐสวัสดิการเพื่อความเท่าเทียมแล้วก็เป็นธรรมนะคะ ได้รวมตัวกันที่ข้างกระทรวงการคลัง พร้อมออกแถลงการนะคะ รวมถึงพี่น้องประชาชน 53 องค์กรอยู่ที่ 1,468 รายชื่อนะคะ เพื่อปกป้องสิทธิพี่น้องประชาชนในการคัดค้านตัดสิทธิเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ภายหลังจากที่ทางกระทรวงมหาดไทยค่ะ มีกำหนดหลักเกณฑ์จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แล้วก็มีการประกาศผ่านราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้วนะคะ และล่าสุดค่ะคุณผู้ชมในส่วนของ2รัฐมนตรีนะคะ ที่ดูแลในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปตามค่ะ ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และก็ในส่วนของนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ ในฐานะประธานคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ออกมาย้ำนะคะ ให้สอดคล้องทำความเข้าใจตรงกันว่า ตอนนี้ผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินเหมือนเดิมตามปกติ ยังไม่มีระเบียบหลักเกณฑ์ใหม่ออกมาค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่มีการประกาศผ่านราชกิจจานุเบกษานะคะ ได้มีการเผยแพร่ระเบียบของทางกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2566 โดยมีใจความสำคัญนะคะ ข้อ 1 ระบุว่าหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ จะต้องได้รับการประกาศใช้เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2566 เป็นต้นไป จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีรายได้ หรือว่ามีรายได้แต่ว่ารายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพนะคะ ล่าสุดเรื่องนี้นะคะ 2 รัฐมนตรีออกมาเผยเกณฑ์จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในการปรับเกณฑ์ให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยเกิดปัญหาในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบซ้ำซ้อนมาแล้ว เพราะว่าระเบียบเดิมนะคะได้ขัดกับรัฐธรรมนูญ และยันตอนนี้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกติค่ะ และส่วนอนาคตนะคะจะจ่ายอย่างไรต่อไปขึ้นอยู่กับคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ และก็รัฐบาลชุดใหม่จะเข้ามากำหนด ซึ่งรัฐบาลชุดใหม่สามารถทำได้หมดนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเรื่องที่ผูกพันกับรัฐบาลชุดใหม่ไปแล้ว เนื่องจากว่าต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก ซึ่งรัฐบาลนะคะได้กำหนดแนวทางไว้แล้วค่ะ ซึ่งขณะนี้ในส่วนของคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ยืนยันนะคะว่าไม่มีนโยบายที่จะไปลดทั้งจำนวนผู้สูงอายุ ทั้งจำนวนวงเงิน จ่ายเงินแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกติ 600ถึง 1,000 บาท มีแต่จะเพิ่มเติมเบี้ยชีพให้กับผู้สูงอายุให้สอดคล้องกับสภาวะในการครองชีพ และก็ค่าครองชีพเศรษฐกิจในปัจจุบันด้วย ซึ่งเป็นเรื่องภายในที่ได้รับการพิจารณาแล้วก็ศึกษาอยู่แล้วนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมเลย มีทั้งม็อบ มีทั้งการชี้แจงในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุ มีทั้งรัฐบาลชุดใหม่ที่เป็นงบผูกพันในอนาคต แต่จะออกมาในรูปแบบไหนเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากน้อยแค่ไหน เราก็ต้องติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ